อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่ทำงานตามร้านสะดวกซื้อ ตามปั๊มน้ำมันนะครับครูโด่งยังเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ มีเงินผ่านมือวันหนึ่งเป็นร้อยเหรียญนะครับ แล้วครูโด่งก็ยังเชื่ออีกว่าหลายๆคนหลายๆท่านเหล่านั้นไม่ทราบว่าเหรียญที่มีอยู่ในมือนั้น มีราคาหรือว่ามูลค่าสูงนะครับบางเหรียญหลักร้อยหลักพันก็มี คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งใช้คำว่ามาประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับ จะเป็นเหรียญ50 สตางค์ ทองแดงนะครับปีพุทธศักราช 2551 เป็นเหรียญทองแดงเลยนะครับปี 51 นี่ครับผมวันนี้ก็นำมาให้ชมนะครับ ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ 1,500 บาท 1,500 บาทนะครับถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น Line ID มี QR Code ให้แล้วก็ มาที่นี่ครับโด่ง SC 2375 มา Facebook ก็มีนี่ครับผมปี 51 สำหรับเหรียญ50 ตังค์ปี 51 ผลิตออกมามี 2 แบบนะครับก็คือแบบที่เป็น เนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดง แต่เพื่อนๆพี่ๆทราบหรือไม่ครับว่าปี 2551 ที่เป็นเนื้อทองแดง มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นเหรียญ Error Coin หรือว่าเหรียญ Mint Error นะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยใครมีเหรียญ50 สตางค์โดยเฉพาะปี 2551 มีออกมาแล้วนะครับมีการค้นพบค้นเจอ ใครมีเหรียญจับเหรียญแบบนี้นะครับแล้วหมุนดู ถ้าเป็นพระเศียรตรง ปี 2551 ครูโด่งรับซื้อ 1,500 บาทจ่ายสดเลย ยืนยันเราประกาศจริงเราก็รับซื้อจริงนะครับ นี่ครับผมขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับจับเหรียญแบบนี้ เนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าด้านหัวด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกันติดต่อครูโด่งมานะครับปี 51 มีการค้นพบค้นเจอแล้วนะครับ ปี 51 ที่เป็นพระเศียรตรงแต่ถามว่าปีอื่นๆมีไหม ก็คาดว่าจะมีนะครับแต่ว่าปี51เนี่ยครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มอยู่ ปี51ที่เป็นทองแดงพระเศียรตรงนะครับแต่ว่าปีอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องทักทายเข้ามา และเป็นพระเศียรตรงทุกปีพศครูโด่งก็ซื้อนะครับโดยเฉพาะทองเหลืองทองแดงนะครับแต่ถามว่าครูโด่งซื้อจริงไหมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ เนี่ยทองเหลืองครูโด่งก็ซื้อมาแล้วครับพระเศียรตรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพระเศียรตรงทองเหลืองนะครับหมุนให้ดูเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับผม แต่ว่าเราอยากได้ที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงปี51มีการค้นพบค้นเจอแล้วใครมีก็ติดต่อมานะครับยืนยันว่าเรารับซื้อจริง นี่ครับผม ครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะครูโดไม่ค่อยอยากทำคลิปยาวมากมายเท่าไหร่ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นการแบ่งปันความรู้จริงๆก็ยืนยันว่ามีจริงเรารับซื้อจริงนะครับปี51พระเศียรตรง นี่วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
못 나 도 내 겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.